ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกดยิงไม่ติด เฮ้ย ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บเล่นอยู่เหรอโอ้ ไอ้ปั๊บโป
ดีกว่ายิงไม่โดนเลยธรรมดาเนี่ย
ปิงปั๊บกูปิง
เฮ้ย กูจำหัวปั๊บจำหัว
ปิง เฮ้ยเข้าหัวปลาไปแล้วอ่ะ
เว้ย โอ้ปั๊บจำหัว
ซื้อนานแล้ว
อ๋อลากมันต้องกระตุกขึ้นเบาเหรอวะ
ซ้ายชุบเชื่อกู
เอาจำหัวกูสแนป
เฮ้ย เอาปลาตัว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก
เอ้ากูอยู่หลังเสาแล้วปั๊บยิงกูได้ไงอ่ะ
เอาปั๊บยิงทำไมอ่ะปั๊บยิงทำไมอ่ะปั๊บไกลไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยกูแบบกูวาร์ปอยู่หาเลย
ปั๊บ
เอ้า
ตายไม่โดนเลย ชีวิตมันหนูเอาไม่ดิ โอ้โหดูตายว่ะ เอาไปบูเอาไปบูไปบูไปบู ไม่โดนเลยตายเลย
กูสแนปได้คี ว่า
เอ้ย ตาย
จับกู ค้าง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 วงมาวงมา วงมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปวงไอ้เหี้ย
กดค้างกดค้าง
ตาย ไอ้ควายเอ้ย
แบบูปั๊บแบบบู
ไอ้มันรอต่อยรอต่อยเฮ้ย
ต่อคิวมีไม้ไหมขอไม้หน่อยดิ
ไอ้สัตว์
อุ้ยเอาว่ะ
แบบเท่ๆครับทำไมหรอวิธีปลูก
เฮ้ยยังไม่ทันเดินเลย
ตัด
หาวิธีปลูกหน่อย
คืออะไรอ่ะน้ำผึ้งเหรอแดงแม่
ไอ้ปั๊บเข้าข้างกูอีกแล้ว
มันตักไม่ได้กูลองตักแล้ว
เบื่อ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 กูเล่นเกมอะไรอยู่เด็กคิวเอ้ย
สองสุดเลยวะ
ไอเต่ากู
ดีมากดีมากนายทำดี
เฮ้ย ต้นไม้เกิดแล้วต้นไม้เกิดแล้ว
เอาเฮ้ย ตาย
อ่า เฮ้ย จะครับทำไมปัญญาอ่อนกาย
จับผึ้งไปขาย เอ้าชิดบล็อกค้างไอ้เวน
เฮ้ยเอ้าไอ้ปั๊บอยู่นี่ไงวะ
เอา เอา
อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โรนลโดไอ้เหี้ยโรนลโดแม่งงัดข้าม
กระจอกครับ มันอัดตัวจะแอคเพื่ออะไร
ทำไมแอบปรับมันกูเฮ้ยเฮ้ยแฟนกูเข้ามา
พอแล้วแอค
เบื่อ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 
ใครว่าแฟนมึงอะ
เอาหยิบแฟนกูเข้าดิสด้วย นี่ไง ว่า
เปิด